ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
มาดูข้อแรกกันก็คือเป็น9วิชาสามัญปี64เนาะ ข้อที่1เขาบอกว่าสมมติว่ารถยนต์ยี่ห้อหนึ่งเนี่ยมีราคาลดลงปีละ 20% ของราคาในปีก่อนหน้า ถ้ากลางปี 2564 รถยนต์ยี่ห้อนี้ คันหนึ่งเนี่ยมีราคา1ล้านบาท แล้วในกลางปีใดรถยนต์คันนี้จึงจะมีราคาต่ำกว่า 400,000 บาทเป็นปีแรก ที่เราก็ต้องลองดูก่อนนะว่าโจทย์มันหมายความว่าแบบราคามันจะลดลงเรื่อยๆใช่ไหม อย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดว่าผ่านไปละ1ปีใช่ไหมเป็นปี 2565ถ้าเป็นปี 2565เนี่ยเราก็จะได้ว่ามันต้องลดลงไป 20% ใช่ปะ มันก็คือตอนแรก 2564เนี่ยมันเป็น1ล้าน แต่ถ้าลดลง 20% ก็เท่ากับว่ามันเหลือ 80% ถูกปะก็เลยคูณ 0.8 แต่ถ้าเกิดว่าปี 2566เนี่ยก็คือผ่านไปแล้ว2ปี2ปีเนี่ยก็คือเหมือนลดลง2รอบใช่ไหมจากอันเนี้ยที่เหลือแบบ 800,000 ละ เราก็ได้ว่ามันก็เหมือนแบบเอามาคูณอีก 0.8 ซึ่งมันก็จะเป็น 0.8 กำลังสอง ทีนี้เราก็ต้องคิดว่าถ้าเกิดว่าผ่านไป n ปี มันก็คือเหมือนเป็นแบบถึงปีอะไรสักปีหนึ่ง2564บวกกับ n ถูกปะ ก็จะได้ว่า รถยนต์เนี่ยก็จะราคาเหลือ1ล้าน คูณกับ 0.8 กำลัง n พอเราได้มาละว่า ผ่านไปกี่ปี n ปีนะจะมีราคาเหลือเท่านี้เขาถามว่าปีไหนรถจะมีมูลค่าต่ำกว่า 400,000 บาท ดังนั้นสิ่งที่เราโฟกัสก็คือ เอาอันเนี้ย เป็น n เป็นเท่าไหร่ถึงจะน้อยกว่า 400,000 บาทถูกไหม ดังนั้นเราก็ได้ว่า เราลองดูซิว่าดังนั้น 0.8 กำลัง n เนี่ย ก็คือต้องน้อยกว่า 400,000 หาร 1 ล้าน ซึ่งเราก็ตัด0ไป ก็เหมือน4หาร10ก็คือ 0.4 ใช่ไหม เราก็ได้มาแล้วว่ามันประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราก็ลองมาคิดดูแล้วกันว่าถ้าเป็น 0.8 เนี่ย มันเป็นฟังก์ชันลดถูกปะ ยิ่งยกกำลังอ่ะค่ามันยิ่งลดถูกไหม อย่างเช่น 0.8 กำลัง2มันก็จะเท่ากับ 0.64 แต่ถ้า 0.8 กำลัง3มันก็จะเท่ากับ 0.512 เราก็ต้องคิดไปเรื่อยๆมันถึงจะลดลงไป จนต่ำกว่า 0.4 เนาะ ลองดูที่ถ้ากำลัง4จะเป็นคูณ8เข้าไปตรงนี้ก็จะเป็น8 2 16ทด1 9 0.4096 ก็คือยังไม่น้อยกว่า 0.4 แต่ว่ามากกว่ามานิดเดียวเองละอย่างนั้น 0.8 กำลัง5ก็น่าจะได้แหละก็คือ อันนี้จะเป็น 0.32768 เราก็เลยได้ว่าดังนั้นเนี่ย n เท่ากับ5เนี่ยแหละก็คือทำให้รถยนต์เหลือราคา 300,000 กว่าบาทเนาะ ดังนั้นเนี่ยเขาถามว่าปีอะไรก็คือแทน n เท่ากับ5ลงไป เราเลยได้ว่าปี2569เนี่ยจะเป็นปีแรกที่ รถยนต์ราคาต่ำกว่า 400,000 บาทเนาะ ก็ตอบอันนี้เนี่ยแหละ ถามว่ารถยนต์ราคาเท่าไหร่ก็ เป็น1ล้านคูณกับ 0.8 กำลัง5เนี่ยแหละ ซึ่งมันก็คือ 327,680 บาท ก็คือน้อยกว่า 400,000 บาทเป็นปีแรก โอเคเนาะ อ่ะ มาสรุปข้อนี้อีกทีนึงก็คือโจทย์อ่ะเขาก็พูดว่าของชิ้นหนึ่งก็คือรถยนต์เนี่ยมันมีมูลค่าอยู่ล้านหนึ่งทีนี้ราคามันจะลงไปเรื่อยๆถูกไหมก็คือลงทีละปีละ 20% 20% ไป แล้วเขาก็ถามว่าปีไหนมันจะทำให้แบบมีมูลค่าต่ำกว่า 400,000 บาทเป็นปีแรกใช่ปะ เราก็ได้ว่าอย่างนั้นเนี่ย เราก็ลองมานั่งคิดดูว่าถ้าผ่านไปปีนึงเนี่ยราคามันก็จะเหลืออยู่ที่แบบ 800,000 แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหม จริงๆอ่ะเราก็สามารถไล่ไปเรื่อยๆเลยได้เนาะว่าถ้าเกิดว่าคูณ 0.8 ไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อเป็นปีที่5ไปเนี่ย มันก็จะได้เป็น ค่าเหลืออยู่ 300,000 กว่าบาทซึ่งมันถือว่าเป็นน้อยกว่า 400,000 บาทเป็นปีแรกดังนั้นก็เลยตอบว่าปี 2569 เนาะซึ่งตรงกับช้อยที่4นั่นเอง
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ